กินข้าวกับหยังมื้อนี้มื้อนี้
นี่เด้อ สิกับหยังบ่มีแนวกินแล้ว
บ่มีแนวกิน เอ้า ทั้งอาเพิ่นบ่ได้หาแนวกินให้บ่ปู่ย่าน่ะ
โดย
เออบ่ได้กินหยังบ่
บ่ได้กินหยังแล้ว
โอ้ยเนาะ พ่อก็บ่ได้ซื้อหยังมาให้กินซ้ำบาดนี้ที่ได้บาดนี้
บ่มีเงินบ่
บ่
หาเงินจากติ
ฮะ
หาเงินเอาติ
เอาหาแล้วพอหาอยู่มันบ่มีมันบ่ได้เนาะใช่ว่าสิไปนอนกลนมันอยู่นำย่ากะ
เอา
บ่ได้ไปบ่
บอก มาพี่น้ำเมย์แล้วเลย
เออบ่ได้ไปบ่
เอ้าบ่นาว
อ๋อ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน FC ทุกๆท่านเนาะตอนนี้บ่าวเผยก็มาฮอดเฮือนแล้วมาหับมาลูกสาวพี่น้องเอ้ยสบายดีล่ะ
จะมารีป้าดู
เออเดี๋ยวเบิ่งติดไมค์ก่อนเนาะ เบิ่งเฮ้ย
อยู่แล้วนี่
เดี๋ยวโอ้สบายดีป้าลุงอีลูก
จะมาดีป้าดู
เอออีหล่ามายังมื้อนี้ลูก
เอามานอนเรือน
เออ มาหับลูกสาวไปนาไปนอนนาลูกเอ้ย
อ้าว
เอามาปัดเพื่อน
ป้าเดือนได้
เออมาปัดเฮือนสิมานอนเฮือนน่ะบ่ โอ
ยังอันแล้ว
้
ยังอยู่
มื้อนี้ไปดินใช้อีหล่ามื้อนี้ หือ
มึงมีขนมแน่
ไส พ่อบ่ได้มีแนวมาฝากมาต้อนเด้อมื้อนี้น่ะเบิดเงินแล้วเติมน้ำมันเบิดแหละ เออม่วนบ่ไปดินน้ำน้องต้นข้าวน่ะ
ตะเลง
ไส ว้ายในหมักตะเวนนี่ <laughs> ผมเพิ่นมัดไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกับหยังมื้อนี้มื้อนี้
นี่เด้อ สิกับหยังบ่มีแนวกินแล้ว
บ่มีแนวกิน เอ้า ทั้งอาเพิ่นบ่ได้หาแนวกินให้บ่ปู่ย่าน่ะ
โดย
เออบ่ได้กินหยังบ่
บ่ได้กินหยังแล้ว
โอ้ยเนาะ พ่อก็บ่ได้ซื้อหยังมาให้กินซ้ำบาดนี้ที่ได้บาดนี้
บ่มีเงินบ่
บ่
หาเงินจากติ
ฮะ
หาเงินเอาติ
เอาหาแล้วพอหาอยู่มันบ่มีมันบ่ได้เนาะ สิไปไสบาดนี้
ไปหน้าเลย
ฮะ
ไปหน้าเลย
ไปนาบ่ สิไปนาแล้วขี่รถหยังไป
เอ้า อันเก้าจีแล้ว
เออ บ่ดีๆ กินข้าวกับหยัง บ่ได้กินข้าวบ่มื้อนี้ เออ
ก็เพ้อเอ้ย
ฮะ
เพ้อ
กินเฟอ โอ้ โดย พูดง่ายเพิ่น สบายดีบ่ล่ะ โอ้ พาทางภรรยามาปัดเฮือนนี่พี่น้องเนาะ ฝุ่นหลาย จักมื้อก็สิเข้ามานอนอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเอาให้ลูกชายเพิ่นเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ อีหล่าได้สิไปโรงเรียนอยู่บ่
สิไปโรงเรียนพุ่นแล้วไง
ไปโรงเรียนอยู่ไส
เอา อยู่พุ่นแล้ว
อยู่ไสลูกหล่ะ
ใกล้เฮือนเฮานี่แหละ
เออ นั่งตะหมอบตอบขาคักแท้นี่เนาะ นั่งตะหมอบเป็นอยู่บ่นี่ โอ้ย คือมาผู้งามแท้อีหล่ะ เอา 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 ล้มทำบัด เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้นลูกหล่ะ เออ นั่งตะหมอบ ตะหมอบ เออ
ละเอียด
ฮะ
ละเอียด
เอาเป็นหยังแข้วกินขนมลายไปจักอันนี้
เออ
เออ จะเจือเลยลูก แม่เพ็งไปไส
นี่อยู่ทางหลังอะ
เอ้า อยู่นี่ว่าท่านี่ เออ
ทางอยู่ ทางอยู่
ไผพาเจ้าไปกินเฟอนะลูก
เอ้า ย่า ย่าพุ่น
กินอยู่นะย่าผู้
โดย
เออ ปู่ย่าอยู่เบิดทุกคนอยู่บ่
เบิดทุกคนนั่นแหละ
เออ เพิ่นบ่ได้ไปนาดงบ่ ใช่ว่าสิไปนอนกลนมันอยู่นำย่าจ้ะ
เอ้า
บ่ได้ไป
บอก มาพี่นำแม่แล้วเลย
เออ บ่ได้ไปบ่
เอ้า บ่ บ่ นานา
เอ้า มื้อใดสิไปกลนมันน่ะ ฮะ
มื้ออื่น
มื้ออื่น นอนอยู่นำย่าเลยบ่
โดย
เออ เอาเห็นบ่ เอาสิมาน่ะ เอาสิมาบ่อยู่ใด
อัน มานำแล้ว
เออ
มานำอยู่
คือเห็นว่าอุ้มน้องไปนาบ่
เอ้า เฮาบ่ได้อุ้ม
เอา เจ้าพายหยังซะ
พายถุงนี่
เออ บ่ได้อุ้มน้องบ่ซะ ไผอุ้มล่ะ ฮะ
อัน อาชาเฮ้ย
เออ อาชาอุ้มล่ะ นั่งเจือลูกตีนนะ นั่งตะมอบ เออ บัดนี้พ่อสิมาฮับเอาไปนาแล้วบาดนี้
ไปนาบ่
เออ ไปนาไกลๆ พุ้นแล้วลูกเอ้ย มื้อใหม่จะเข้ามานอนเนาะลูกเนาะ เออ มื้ออื่นพ่อสิพาไปตลาด มื้ออื่นนี่ไปซื้อชุดนักเรียนให้อ้าย ให้เงินก่อนเนาะล่ะเนาะ อีหล่าอยากไปโรงเรียนอยู่บ่ลูก
อยากไปโรงเรียน
อยากไปโรงเรียนตัวไหน
ตอนเฮาไปนี่
ม่วนบ่มาอยู่เฮือนนี่
ม่วนนั่นแหละ
เออ ดินนำไผ จังว่าม่วน
บ่ได้ดินหยังแล้ว
ใช้ห้องนอนอีหล่าอยู่ใช้ ทางไหน
อันนี้
แม่นบ่ ทางไหนลูก
ฮนะ
ฮะ
ฮนะ
แม่นบ่ห้องนอนเจ้าตัวนี้
มึงนี่บ่ได้มีเลย โอ้ อ้าว โอ้
หยังอะน่ะ
โอ้ย
เฮ้ยงูน่ะ
นี่
เอ้างูบ่ซะน่ะโอ้บ่ย้านบ่
อันเฮาอยู่หน้ารถ
อืม
อันตีง อันนั้นรถจุดจุด
อืม
เงินรถต้มปืน
เออ
พี่
เออ
เรา หาตื่นรถ
ตื่นบ่ ประดิษฐ์เท่าหน้าย่าพูดมื้อนี้น่ะ
ไกลๆผัวยังตนบ่ฮอด
เออ เออย่าบ่ได้หาข้าวหาหยังให้กินบ่จ้ะ หึ
หาข้าวไอกินอยู่
กินข้าวกับหยัง
เอ้า กับหยังแล้วกับใบเกลือ
ฮะ
ใบเกลือ
ใบเกลือ เออย่าก็บ่มีได้กินบ่
บ่มีแนวกินแล้ว
โอ้ เบิดแล้วบ่ครบเจ้าน่ะ
บ่ได้
มักกี่หอยได้บ่ได้ขัวมาให้ย่าบ่
เอ้ามาขี้หอยบ่จ้ะ
เอ้าหยังซะ
หอยเลย
เออหอยบ่โอ้ยเนาะเจ้าขัวได้อยู่บ่เจ้าน่ะ
หวยไล่อยู่ยังบ่ได้
เออเอามาให้ย่าอยู่บ่ หือ
มาหาย่าอยู่
เออปู่ได้อยู่บ่ปู่น่ะ
อยู่นะ
ปู่เฮ็ดหยังลูกล่ะ
เอาอยู่หน้าเราบุญแล้ว
อยู่นาล่ะเพิ่นเฮ็ดหยังปู่น่ะ
เอา ปูเอาเฟืองขึ้นนะ
เออเอาเพิ่นขึ้นห้างบ่ เอาเพิ่นขึ้นห้างบ่
เฟืองขึ้นห้า
เออหลานบ่ได้ช่วยบ่ซะหลานน่ะ โอ้
เมื่อย
เมื่อย เอ้า ไผลงไปรับเอาเจ้าขึ้นมาพี่น่ะ
เอ้าแม่เพ่งกันแล้ว
เอออีหล่านอนอยู่บ่มื้อนี้
ทำไมนอน
เออ งามนะเจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะอันนี้เนาะจักปีอายุเจ้าน่ะ
2 ปี
โอ้ยแม่นบ่น้อแม่นบ่น้อ
5 ปีแล้ว
เอ้าคือเดินทางจังหวัดนี้ เพิ่มขึ้นเลยนี่ ไปบ่ไปตลาดมื้อนี่
ไปอยู่
เออเจ้าอยากหยังพิเศษไปตลาดมื้อ
อยาก
สมมุติว่าป้าลุงมาถามนี่เจ้าอยากหยังพิเศษอยู่ในตลาด อยากกินหยัง
อยากเพ้อ
ฮะ
เพ้อ
แม่นบ่ฮะ
จะปุ้น จะปุ้น
ข้าวปุ้นบ่โอ้
โดย
อยากกินข้าวปุ้นว่าซั่นเนาะ เออน้องต้นข้าวบ่ได้ให้อยากกินขนมนำบ่ ย่าบ่ได้ได
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเพื่อว่าอยู่อะ
เออเดี๋ยวเบิ่งไผว่าอยู่ติ ย่าว่าได้ไดย่าเว้าได้ไดว่า
บายบายแล้วอะ
เอ อมื้อใหม่มาดิดอีกเด้อติ
โอ้ยไม่ดิ่งอีกเด้อล่ะปะ
โอ้ คักแน่ดีเนาะ
ครั้งนี้แล้ว
เออมาอีกบ่มื้ออื่น
มาอีก
ลงมาดิดน้ำน้องอีกบ่ บ่อาบน้ำได้บ่มื้อนี้เจ้าน่ะ
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำอยู่ไสลูก
พุ่นแล้ว
อยู่ไส
พุ่นเฮือนครัวพุ่น
เป็นครัวผู้ เป็นครัวบ่ไผอาบให้เจ้าน่ะ
เอาแม่เพ่งอันนั้นเด้อ
แม่เพ่งว่าอาบให้น่ะ โอ้ยเนาะ มีน้ำอยู่บ่ซะ
มีน้ำอยู่
ไผเปิดน้ำให้น่ะ
บ่ได้เปิดแล้ว
เอ้ามันมาใช้สน้ำน่ะ
เอ้ามันมาแต่พุ่นเถียงพุ่น
ฮะ
เถียงพุ่น
โอ้ โดย ป้าดุงเพิ่นว่าแท้ว่าปากเก่งแท้ว่าเดียว ซื้อขนมเมื่อต้อนได้ว่ะ จังหน่อย บืนมื้อนี่ไปขี่เด้งดึงได้นี่ว่า
บุญที่จองว่ะ
เออ วันที่สองดู
ใช่บุญที่จองจ้ะ
อยู่พุ่นแล้วเนาะบืนเนี่ยพอพาไปเบิ่งเด้อ เข้าโรงเรียนไล่อยู่บ่เจ้าบ่ให้บ่
บ่
พ่อแม่บ่ได้อยู่นำได
บ่ให้ดอก
เอ้า เก่งแน่เก่งบ่
เก่งละ
อยู่ได้บ่ คักแน่
คักแน่
ตัวบ่จัก
บ่ได้ตัว สัญญากัน
สัญญากันอีกโอ้อยากเข้าโรงเรียนแฮงจนสัญญากันพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิไปสิเรียนนำอนุนเนาะพี่น้องเนาะ จักวิใดพี่น้องเอ้ยปรึกษากับแม่เพิ่นอยู่เนาะว่า สิให้เพิ่นไปเรียนนำอนุนบ่เนาะโอ้ยนั่งลูบมือตะหมอบตอบขาแท้นี่โอ้ย
จูจ้านี่
โอ้ถูจ้าบ่เจ้าลงถูจ้าบ่มื้อนี้ เอ้าถูจ้าแท้จ้ะ
จูจ้าอยู่เรือนเอาดีแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ย กินนมลายไปจักเป็นไอบัดนี่ ไปดูได้เนาะ ทำดื้อแล้วครู่ตีได้
เฮาบ่ดื้อได้เฮา
บ่ดื้อบ่ นับ1ฮอด10อยู่บ่
ฮอด15พุ่น
ฮอด15ผู้โอ้เอานับเบิ่งอยู่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
ห้าแล้วเป็นหยัง
ห้าแล้วก็เจ็ด
เจ็ด
บ่แม่น
ห้าแล้วก็เก้า
เก้า
ห้าแล้วก็หกเลย
หก
หกแล้วเป็นหยัง
หกแล้วก็เจ็ด
หกแล้วจะแปด
เอ้า
หกแล้วก็เจ็ด
นับเป็นอยู่บ่นี่ เอ้า เล็ด
บัดไปโรงเรียนพุ่น
โอ้ไปโรงเรียนพุ่นบ่ ถ้านับบ่เป็นครูตีได้ บัดนี้มือป๊อกนี่
เรียน
คำบ่ได้พอไปฮับแม่ไปฮับนะอยู่ได้บ่
ได้อยู่
หายังล่ะไปหน้าไปจะไปบ่
ไปอยู่
โอ้ ไปอยู่เนาะ ไปนาบ่อีหล่าบ่
ไปนาแล้วเฮ้ย
สบายดีป้าลุงก่อนเนาะ ไปนากันเนาะ
สวัสดีป้าลุง
ไปว่าไปนาก่อน
ไปนาพุ้น ไกลๆ พุ้น
ไกลๆ พุ้น โอ้ โดย พี่น้องเอ้ย นั่งแต่หมอบตอบขาคักดี ผมเพิ่นนี่ได้แต่มัดจุกเอาพี่น้องเนาะ ถ้าทาละเบิดนี่มัน ว่าง่ายผมเพิ่นแบบ มันหยุ่งมันกูดอะนะพี่น้องเนาะ ไผว่าหยังเพิ่นเอิ้นน่ะ ไผว่าหยัง
ไผว่ากู
ฮะ
ไผว่ากู
ชบคือแดงงามแท้นี่ ไผแต่งหน้าให้เจ้านี่
อันคือว่า
มานบ่ไปหาเขียดน่ะ
มาน
โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไฮ่ไปนาซะก่อน มื้อนี้ก็มาฮับลูกสาวเนาะ ใช้เครื่องได้แต่งเอาเบิดแล้วบ่ โอ้โห สาวเพลงบ่ดีทางหลังนี่บ่ซะนี่
โอ้ย อยากกินน้ำ
สบายดีเด้อเนาะ
ฮะ
สบายดี
อย่างมืดนิดนึงพี่น้องก็อยู่ในเฮือนเนาะ มื้อนี้ก็มาหยังเจ้าเนาะ
บุรี
ปัดเฮือน
ว้าย
เอ้า
โดนได้
อ๋อ ใช่
จักตา
นี่เนาะพี่น้องในห้อง
แทนบ่มีหยัง
มืดแท้นี่ บ่มีหยังเริ่มโล่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย อยากมืดนิดนึงพี่น้องเอ้ย สาวเพลงเพิ่นมาทำความสะอาดไว้เนาะ เปิดไฟก่อน นี่เด้ โอ้ ห้องอะพี่น้องเอ้ย โอ้ ป้า นี่แตกบ่เลยบ่นี่นะ เห็นปะ โอ้ แตกเลยอันนี้เนาะ
บ่ได้อยู่เฮือนใช่ไหมนี่
นะ สิไปใช้สิบ่อยู่เฮือน ห้องไผว่าบ่นี่ โอ้ ไป ไปล่ะ ไป ไปหน้าปะ ล็อกหมดแล้วบ่ ล็อกเบิดแล้วบ่ มื้ออื่นมื้อฮื้ออีหล่าจังมานอนเฮือน บ่พายดูไปเฮือนน่ะนี่ พอป้าไปเฮือน เอาไว้ ให้กระเจเอาแล้วบ่นี่ เดี๋ยวพ่ออัด ตัดภาพมามื้อนี้ก็ออกมาแหละพี่น้องไอ้ผู้เนาะ รถมาแต่โรงเรียนบ่เนาะ ล่มนะ บ่ล่มบ่ ย่านล่มบ่ หึ อีหล่าบ่ย่านล่มบ่นี่ ไปหน้าก่อน
มาแรงเนี่ย
ใช่นะ
ไป
แป๊ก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 
พี่ลี่ดินผู้เดียว จะถ่ายเว้ย ไปนาก่อนพี่น้องเอ้ย มารับลูกสาวไปนามื้อนี้เพราะว่า บ่ได้ไป บ้านน้องด้านำบ่าวแสนเพราะว่าบ่าวแสนไปผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย่านมันค่ำพี่น้องเอ้ยเพื่อว่า ไปฮอดบ้านน้องด้ากลับไปกลับมายันสาวไปว่าเพิ่น ถ่าเนาะครับอีกอย่างก็บ่มีผู้อยู่นาพี่น้องเอ้ย ถ้าสิมาค่ำบัด บ่มีรถให้ทั้งแม่เพิ่นไปเนาะทั้งไผว่าไปเพราะว่ารถคันเดียวพี่น้องเอ้ย ก็ยากหน่อยหนึง ว่ารถคันเดียวบ่เคยเอาไปมาค่ำแล้วก็บ่มีรถใช้เลยเนาะ
นะ คือ
นี่ครับออกมาทางนี้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
มาบัดนี้ก็ ฮอดห้วยบัดนี้โอ้ยทางไปนาก็มีห้วยมีห้องอะไรพี่น้องไปทางก็
นี่หวยนี่อ้อ
แคบๆอยู่เนาะ มื้อนี้บัดค่ำมาให้ลมแฮงเข้าพี่น้องเอ้ย จับมันๆเด้อ
ก็ด้วยดี
เบิ่งๆ
ไม่
ค่อยเด้อ
ไป
อัดสามอัดสี่พี่น้องเอ้ยซ้อนกัน พาลูกล้มนี่โอ้ยเนาะ ห้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อระวังหงายหลังเด้อบ่เด้อ เรียบ ไหวบ่เพว่าไหวบ่
ไหม ไหมคนรอจังไง
เอาเฮ้ย เฮ็ดระวังเด้อ ฮึบ ทางไปหน้าสาวไผว่าเพิ่นนี่ไกลเด้นี่
ไอ้
ไกลเนาะ
น่าเวลา
ไกลบ่ลูกบ่ ไผว่าย่างฮอดบ่แต่เก่า เออย่างฮอดหน้าก็ฮอดอีก เคยย่างกับไปตู้อยู่บ่กับแม่อยู่บ่เคยย่าง เคยย่างกับอนุนนะ เออเพิ่นย่างฮอดได้พี่น้องเลยเนาะ เพิ่นย่างมากับแม่เพิ่นกับอนุนย่างตั้งแต่เฮือนฮอดหน้าพี่น้องเลย โอ้ไกลเติบเลยพี่น้องเลย เพื่อสิฮอดเนาะ ยังวิดป่าอยู่เนาะ โอ้ลมออกมาส่งแห่งลมเนาะ โอ้รถไถเพิ่นเฮ้ย อ๋อวันนี้
กับลูก
โอ้ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ชนรถไถแน่
ชนรถไถบ่
ชน
อึบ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  อึบอึบเลยเลยเลยเอื้อ พักก่อนเนาะ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดนาแล้วผู้เสียนางัวกับผู้ โอ้ นาไฟว่าเนี่ยไกลเด้อนาสาวไฟว่าน้อย หนาวครับเนาะลมเลยนอนนากะ เออ หลายนุ่งเสื้อแขนสั้นอยู่ลูก หนาวบ่ลูกบ่
หนาวแล้ว มันลมเนาะ
เออ ปานนั้นแหละจังว่าน่ะ มันหนาว มันลม
เอ้า ฝนตกเลยนี่ ฝนตกเลยนี่
แม่นบ่ ฮึบ เออ ฮอดเถียงแล้ว ฮอดเถียงแล้ว โอ้ย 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 โอ้ย
เฮ้ย
เจ็บ นั่น เบ้อ
มาแต่บ้านนะ มาแต่อวด
ฮอดแล้ว ไป ไสบัดนี้ ลงบ่ได้บ่นี่ ฮะ เป็นจั่งใด นั่น นั่งตากลมมาแหละ เป็นจั่งใด
บ่เป็นจั่งใดดอก
ฮอดนาแล้วบ่ ยังแบนมึงอยู่ งามบ่
งาม
โอ้ ชบแดงบ่
กบแดง
โอ้ เพิ่นมักแต่งเพศได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทาสติก ทาแป้ง โอ้ย
นั่น ไปเมือก่อนนะ
หึ
เมือก่อน
เมือไสอีก
เมือบ้านนี่เด้
เอ้า มาสิเมือบ้านบ่ซะ
นอนแด่ ลงลง เมื่อย เมื่อย
หึ
เมื่อย ไปเอา
ไส
มันนี่เว้ย
เออ ฮอดนาแล้วบ่ลูก อีหล่าบ่อยากนอนบ่ซะ
เอาถ้วยหนึ่งบ่
เออ
เอาถ้วยหนึ่งบ่
เอาหยังถ้วยหนึ่งน่ะ
อันนี้แล้ว
เออ ขายหยังอันนี้น่ะ
ขายขนมเลย
ขายขนม
เออ
เออ ขายในใดขนมเจ้าน่ะ
แล้วขายในนี่
จักพัน
5,000
5,000 ผู้
5,000
มีเงินอยู่บ่เนาะ
มีเงินอยู่
แซ่บอยู่บ่ขนมเจ้าน่ะ
แซ่บอยู่แล้ว
ชิมมันก็ซะ
อ่ะ ชิม
เออ มา โอ้ แซ่บเนาะ
แซ่บอะไรวะ
เออ แซ่บอร่อย โอ้
ให้อ้ายกินแล้วกัน
ใหญ่มานี่ขายหยัง อยากขายขนมข้าวต้มบ่จัก
ต้มได้เลย บัดตื่นมาสิเอาอันขี้ดินก่อน ขี้ดิน
ฮอดนาน่ะ ขึ้นนุ่งเสื้อแขนยาวบ่ลูก ไป จะหนาวไป ฮะ
เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อ นี่ตั้งผม นี่
โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิประมาณนี้เนาะ
รถดูด
ฮอดนาแล้ว อ่ะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็มาตะเวนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮับเอาทางภรรยากับลูกอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเมือปัดกวาดเฮือนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิ ทำความสะอาดไว้ แล้วก็จักมื้อก็สิพาทางลูกๆเนาะ เข้าเมืออยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้กับทางลูกชายเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลูกสาวแพรวาเพิ่นว่าอยากไปเฮียนนำอานนท์ ต้องคิดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเข้าเมือบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นไปบ่ แต่ว่าจักเพิ่นสิเสียเท่าไหร่ค่าโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ทางลูกไปเฮียนอยู่เซโนก็ได้ ต้องถามเบิ่งทางบ่าวแสนหรือว่าทางสาวขิงคำเพิ่นก่อนว่าอานนท์ไปเฮียนน่ะเดือนหนึ่งเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นนี่ก็สิพาเพิ่นทั้งลูกชายเนาะ ลูกสาวหรือว่าภรรยา ไปตลาดไปซื้อเครื่องเฮียน ส่งเสื้อให้ลูกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็อยากให้ลูกเฮียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าไฮ่นาเฮาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ให้ลูกเมือเข้าโรงฮ่ำโรงเรียนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็มาฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ย ยังนอนนาอยู่เนาะ โดยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน FC ทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ที่ติดตามทางบ่าวบุญเผยเนาะ โดยขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ ในหน้าที่การงานของท่านเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้ตลอดปลอดภัยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพี่น้องเอ้ย เอา โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็จะได้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้ว ไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบายพี่น้อง